ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับในรายการ มิสเตอร์ซูซูนะครับ โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้โห วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่ สิบห้า นะครับ โอ้โห เป็นไงเป็นไงโอ้โห วันนี้มิสเตอร์ซูซูจะมาบินโดรนนะครับ บินโปรโมทโครงการกันนะครับ โอ้ย ไปชมกันได้เลยครับ
อ่าก็ไปชมกันได้เลยครับเป็นไงครับโอ้โหโครงการ HATYAI Village นะครับ ที่เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชาวหาดใหญ่เลยนะครับ ของชาวจังหวัดสงขลาเลยนะครับไม่ใช่ชาวหาดใหญ่นะครับ มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้โอ้โหมีครบหมดเลยครับอ่าเป็นแหล่งรวมแบรนด์ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับมากกว่าห้าสิบแบรนด์เลยนะครับตัดภาพครับตัดภาพครับ อ่าก็จะมีกิจกรรมต่างๆครับทุกเดือนครับอ่าไม่ซ้ำกันแต่ละเดือนเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับอ่าของเหล่าสาวๆนะครับอืมเป็นไงเป็นไงโอ้ย จะเป็นการเต้นแอโรบิกกันนะครับ สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับเห็นหรือเปล่ามิสเตอร์ซูซูถ่ายจากมุมสูงนะครับตอนนี้โอ้โหเป็นไงเป็นไงครับโอ้ยให้เจ้าโดรนทำงานกันไปเลยนะครับอืม อ่าสวยไหมครับสวยไหมครับ บรรดาสาวๆก็ออกกำลังกายกันอยู่นะครับตอนจะเป็นโครงการเต้นแอโรบิกนะครับของทุกเดือนเลยนะครับตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดอ่าก็ทุกวันอาทิตย์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมาเต้นกันได้ครับมาเต้นกันได้ครับ เห็นหรือเปล่าโอ้ยคึกคักคึกคักกันมากเลยครับโอ้ยสุขภาพแข็งแรงครับทุกคนนะ สุขภาพแข็งแรงนะครับกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษครับตัดภาพครับโอ้โหให้ชมบรรยากาศด้านมุมไกลกันบ้างนะครับ ให้เจ้าโดรนบินวนกันไปเลยนะครับเป็นไงเป็นไงโอ้โหภาพอลังการมากเลยครับตอนนี้ตอนนี้มิสเตอร์ซูซูบินเองกับมือเลยนะครับ ก็ให้ชมภาพบรรยากาศมุมไกลนะครับความอลังการงานสร้างของ HATYAI Village นะครับ เป็นศูนย์รวมแบรนด์สินค้าต่างๆมากมายนะครับ ร้านค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับวันหนึ่งก็เดินไม่หมดนะครับที่เนี่ยอ่าไม่ต้องเข้าห้างครับมาที่นี่ก็พอโอ้ยสะดวกสบายที่จอดรถเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโอ้ยทั้งด้านหน้าด้านหลังครับมีเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ แถมไม่ต้องเดินด้วยนะครับเขาจะมีรถกอล์ฟคอยอำนวยความสะดวกนะครับที่เนี่ยไม่ต้องเดินกันเลยนะครับโอ้ยให้ชมภาพบรรยากาศเห็นเห็นหรือเปล่าโอ้ยเขาคอหงส์ครับอ่าเป็นบรรยากาศที่คลาสสิกโรแมนติกมากเลยนะครับอมองจากมุมไกลนะครับโอ้ยจะเห็นเขาคอหงส์ครับเห็นพระพุทธรูป ที่ชาวหาดใหญ่สักการะกันนะครับเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับด้านมุมไกลอะครับอ่ ตัดภาพครับมาชมบรรยากาศกลางคืนกันบ้างนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้โหสวยไหมครับสวยไหมครับมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับโอ้ย ตะวันใกล้จะลับฟ้าครับโอ้ย เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โห ความอลังการคนมาเที่ยวกันเยอะๆครับอ๋อที่นี่ ไม่ต้องเข้าห้างเลยนะ <laughs> มาที่นี่วันเดียวจบครับมีหมดครับ พาแต่ตังมาก็พอนะครับอ่ามีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอติมสเวนเซ่น เค เอฟ ซี เบอร์เกอร์คิง ท็อป อะไรต่างๆครับแถมเขายังมีกิจกรรมจัดไม่เว้นแต่ละเดือนเลยนะครับไม่ซ้ำกันนะครับอ่ามาเที่ยวกันได้ครับ อืมคนมาเลเซียก็มานะครับที่นี่ชาวมาเลเซียชอบมานะครับ อืมมาฝากท้องที่นี่ไว้ได้เลยนะครับที่นี่ ยังมีฟู้ดวิลล่าด้วยครับของอร่อยๆทั้งนั้นครับโอ้โหฟู้ดวิลล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าฟู้ดวิลล่าโอ้ย เที่ยวไปเที่ยวมาครับโอ้ยถ้าน้ำมันหมดก็มีปั๊มน้ำมันให้เติมนะครับปั๊มบางจากนะครับโอ้โหแถมห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับที่เนี่ยห้องน้ำติดแอร์นะครับที่นี่อ๋อ ไม่ธรรมดานะครับห้องน้ำสบายนะครับที่นี่ แต่โดรนของมิสเตอร์ซูซูบินเข้าไปชมห้องน้ำไม่ได้นะครับโอ้ยเสียดายมากเลยครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงครับโอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับโอ้ยให้ชมภาพบรรยากาศอลังการงานสร้างของ HATYAI Village อยู่นะครับตอนนี้อ๋อบิน บินแบบไม่ต้องใช้โหมดอะไรเลยครับโอ้โหมิสเตอร์ซูซูบินเองกับมือเลยนะครับตอนนี้โอ้โหเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โหเก็บรายละเอียดอยู่นะครับตอนนี้โอ้โห บานาน่าก็มีนะครับสเวนเซ่นก็มีนะครับโอ้ยอีสแอนด์บอยก็มีนะครับคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับอีสแอนด์บอยอ่ะอ๋อ แถมยังมีสตาร์บัคที่คลาสสิกที่สุดในหาดใหญ่นะครับที่นี่ฮะ สวยไหมครับสตาร์บัคอ่ะที่นี่ มิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับสตาร์บัคที่นี่อ๋อ เป็นไงเป็นไงโอ้ยเดี๋ยวบินอ้อมไปดูนะครับบินอ้อมไปดูนะครับอ่าเป็นไงเป็นไงโอ้ยบินอ้อมไปเลยนะครับเห็นหรือเปล่าสตาร์บัคโอ้โห สวยไหมครับสวยไหมครับอืมกลางวันยังสวยนะครับแต่กลางคืนสวยกว่าครับมิสเตอร์ซูซูว่ากลางคืนสวยกว่านะครับอ๋อ เป็นไงเป็นไงโอ้โหไปกันต่อครับอืมก็บินกลับอีกทีครับบินกลับอีกทีครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงครับโอ้โหให้ดูสตาร์บัคอืมยูนิโคล อ่าก็ยูนิโคลเขาจะจัดโปรทุกเดือนนะครับอ๋อตามไม่ทันนะครับเขาจะมีโปรทุกเดือนนะครับอ่า ก็บินอ้อมกันอีกครั้งนะครับอืม สวยไหมครับสวยไหมครับโอ้โห เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลานะครับ จุดรวมวัยรุ่น เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งผู้ใหญ่ทั้งวัยรุ่น รวมถึงเด็กยุค เก้าสิบ อย่างมิสเตอร์ซูซูก็มานะครับที่นี่มิสเตอร์ซูซูมาเกือบทุกอาทิตย์นะครับอชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ครับที่นี่ หลังจากถ่ายงานเสร็จครับมิสเตอร์ซูซูจะมาแวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์ที่นี่ครับเป็นประจำเลยนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ย น้ำมันก็มิสเตอร์ซูซูมาใส่ที่นี่ครับ บินอ้อมกันไปเลยนะครับ ยาวไปเลยครับมิสเตอร์ซูซู สวยไหมครับสวยไหมครับเห็นหรือเปล่ามุมไกลครับโอ้ยเป็นฟู้ดวิลล่านะครับ ฟู้ดวิลล่าทีเด็ดของที่นี่เลยนะครับอืม ของอร่อยอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถือว่ามาที่นี่จบครบที่เดียวนะครับไม่ต้องเที่ยวหาที่จอดรถนะครับที่จอดรถสะดวกสบายครับจอดได้เป็นพันๆคันเลยนะครับที่นี่ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับโอ้ยพนักงานก็น่ารักนะครับ พี่ยงพี่ยามเลยหาที่จอดรถให้ท่านลูกค้าแบบสะดวกสบายไปเลยนะครับไม่ต้องกังวลครับว่าไม่มีที่จอดรถครับอืม จอดรถเสร็จก็หาของกินกันเลยนะครับที่นี่อืมเป็นไงเป็นไงครับโอ้หาของกินมาเลยครับโอ้ยดูมุมมุมไกลครับมุมไกลครับเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่ามุมไกลครับโอ้โหจะเห็นแสงของพระพุทธรูปครับโอ้ บนเขาคอหงส์นะครับเห็นหรือเปล่าโอ้โห อ่าก็มาชมภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับของเจ้าโดรนของผมนะครับอ่าฮะบินโปรโมทโครงการอยู่นะครับตอนนี้อ๋อทำงานอยู่ครับ บินแบบสวยๆเลยนะครับตอนนี้อ่าบินโปรโมทโครงการ HATYAI Village นะครับ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้โหเป็นวงกลมเลยนะครับตอนนี้ ใช้โหมดบินก้นหอยอยู่ครับตอนนี้ <laughs> จะได้ภาพแบบนี้ครับอ่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้ยสวยมากเลยครับ เห็นไปถึงตัวเมืองหาดใหญ่เลยนะครับอ่านี่ถอยหลังเจ้าโดรนกลับมานะครับเห็นเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับมิสเตอร์ซูซูเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับโอ้โห คือเก็บไปหมดเลยครับโอ้โหทุกซอกทุกมุมครับโอ้โหให้เจ้าโดรนบินทำงานกันได้หมดเลยนะครับอ๋อวันนี้พกแบตเตอรี่มาสี่ก้อนเลยนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ยเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหาดใหญ่ มองดีๆครับโอ้ยจะเห็นถนนนวลแก้วครับโอ้ยเห็นหรือเปล่า นี่ครับถนนนวลแก้วเป็นสายหลักแห่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่เลยนะครับเป็นสายเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตอยู่ทุกวันนี้นะครับ เก็บภาพมุมกว้างครับมุมกว้างครับ <laughs> สวยนะครับสวยนะครับเห็นหรือเปล่า HATYAI Village จะเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับตอนนี้บริเวณนี้ HATYAI Village จะเด่นกว่าเพื่อนเลยนะครับอ๋อ ถือว่าสวยมากเลยครับโครงการ HATYAI Village นะครับมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับนี่ก็ บินเจ้าโดรนขึ้นมาให้สูงสักหน่อยนะครับ ให้ชมภาพบรรยากาศแบบอลังการงานสร้างมาเลยนะครับโอ้ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงครับถอยหลังนิดนึงครับโอ้ย รถเต็มไปหมดเลยครับเห็นหรือเปล่า รถเต็มไปหมดเลยครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับพี่ยามเอาอยู่ครับ พี่ยามเอาอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าไม่มีที่จอดรถครับที่จอดรถเต็มเยอะแยะไปหมดเลยครับโอ้ย พี่ยามแกบริการดีครับที่นี่ ลูกค้าท่านไหนเดินกันเมื่อยขาก็มีรถกอล์ฟนะครับมีรถกอล์ฟนะครับที่นี่มีรถกอล์ฟครับอืมคอยอำนวยความสะดวกให้นะครับอืม ยาวไปเลยครับอื เห็นหรือเปล่าเขาเขาจะจัดเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนเลยนะครับอืม โซนของกินเนี่ยจะเน้นที่จอดรถแบบสะดวกสบายนะครับอ๋อคือว่ามาจอดรถ ซื้อถึงกลับบ้านเลยครับ <laughs> ไม่ต้อง จอดรถรอครับ มีไดทูครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยซื้อเสร็จก็กลับบ้านได้เลยครับโอ้ยจอดรถ ไม่ต้องจอดครับไม่ต้องจอดครับซื้อแบบไดทูครับ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าห้างนะครับมาที่นี่ครับ สบายครับมิสเตอร์ซูซูมาประจำครับ อยากได้อะไรก็มาที่นี่ครับมีครบครับ มาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับ อ่าก็บินเห็นเห็นหรือเปล่า นี่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับตอนนี้ฮะ เห็นไหมครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับสวยไหมครับสวยนะครับมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับโอ้ย ภาพอลังการมากเลยครับโอ้ย สวยงามมากครับสวยงามมากครับนี้ก็ก้มเจ้าโดรนลงมาสักหน่อยครับ ให้เห็นภาพแบบต่ำๆสักนิดนะครับ เห็นหรือเปล่าแสงไฟสลัวสลัวโอ้โห ไม่อยากจะบรรยายเลยครับตอนนี้คือพูดไม่ออกเลยครับเพราะมันสวยครับที่นี่อืม พูดไม่ออกครับ พูดไม่ออกเลยนะครับที่นี่มาเที่ยวกันได้ครับบรรดา เอฟ ซี ของมิสเตอร์ซูซูครับมาเที่ยวกันได้ครับที่นี่ อืม HATYAI Village ครับ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นจุดรวมแบรนด์สินค้าต่างๆมากกว่าห้าสิบแบรนด์นะครับที่นี่ อ๋อ มาเช็คอินกันได้นะครับ ตอนนี้มิสเตอร์ซูซูก็เห็นชาวมาเลเซียมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอืม อ่าเป็นไงเป็นไงโอ้โห ให้เจ้าโดรนเก็บทุกซอกทุกมุมเลยนะครับภาพแต่เสียดายอย่างเดียวบินเข้าห้องน้ำไม่ได้ครับห้องน้ำที่นี่สบายนะครับที่นี่ห้องน้ำสบายนะครับที่นี่บอก บอกไว้เลยนะครับว่าห้องน้ำที่นี่สบายนะครับ อือหือ ไปกันต่อครับยาวไปเลยครับ เนี่ยครับบรรยากาศยามค่ำคืนครับโหเห็นหรือเปล่า ตะวันใกล้จะลับฟ้า สวยนะครับ สเวนเซ่นก็สวยนะครับ ยูนิโคก็สวยนะครับ อันนี้ก็บินไปข้างหน้าแล้วบินไปข้างหน้าแล้วนะครับโอ้ยบินไปข้างหน้าแล้วนะครับตอนนี้โอ้ย อ่า ยาวไปเลยครับ เดี๋ยวตัดภาพอีกครั้งครับให้ชมบรรยากาศด้านข้างครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย บรรยากาศด้านข้างแบบ สวยๆเลยนะครับแบบสวยๆเลยนะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยใครอยากได้อะไรก็มาครับที่นี่มีครบหมดครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เที่ยวกันได้ครับที่นี่อ๋อยาวเลยครับ อ่ามิสเตอร์ซูซูบินให้หมดเลยครับวันนี้โอ้ย อ๋อ ก็ จบลงไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ เป็นไงเป็นไงครับโอ้ยสวยหรือเปล่าครับ HATYAI Village ครับมิสเตอร์ซูซูว่าสวยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ